จริงๆคนนอนไม่หลับเนี่ย คนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายคือใครรู้ไหม นู่นอีลูกนอกไส้นู่น ลูกนอกไส้นอนไม่หลับแล้ว เป็นยังไงล่ะ เวรกรรมนะ ใครทำอะไรไว้นะ ย่อมได้ผลนั้นตอบแทน คดีผุดขึ้นยังกระดอกเห็ดแล้วทีนี้ถามหน่อยสิว่า แล้วแม่นอกไส้ช่วยอะไรได้ไหม แม่นอกไส้ช่วยอะไรไม่ได้ โน โนจ้า เห็นหรือยังว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรได้เลย มันมีแต่มาหาผลประโยชน์ ตอนนี้ไปตามหาใคร ไปตามหาอีหน้ากาก ไปตามหาอีมาดามลาเต้โอ้ตายห่า มันเกิดประโยชน์อะไรไหมนี่ ผมถามว่ามันเกิดประโยชน์อะไร ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ถ้าจับตัวมาดามลาเต้ได้แล้ว แล้วได้อะไร แล้วมันเกิดประโยชน์อะไรกับสังคม ฮะ ทั้งที่ณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย เรื่องพวกนี้มันก็จบไปตั้งนานแล้ว แล้วจะไปขุดขึ้นมา หาพระเสียงของเงาอะไร จะไปขุดว่าอีมาดามลาเต้คือใครอีหน้ากากคือใครได้ประโยชน์อะไรวะ ทำไมมึงไม่ช่วยลูกมึงอ่ะ ลูกนอกไส้หนีเรื่องอะไรรู้ไหมหนีเรื่องคดีที่มันจะเกิดขึ้นนี่แหละ หนีเรื่องหมายจับหนีเรื่องหมายระเบิดเถิดเทิงในเรื่องคดีป่าไม้ คดีโน่นนั่นนี่ไง ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเพราะป่าใครล่ะ คดีของ อีเหลี่ยมนะภูเหล็กแก๊สไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วมีแต่คดี ใหญ่ๆมันไม่ใช่คดีตักไข่นะ จะจ่าย 3,000 4,000 นะ มันไม่ใช่คดีแบบนั้นนะ หนักนะ เดี๋ยวน้องเนเน่สวัสดีครับผม แล้วถามว่า คดีแต่ละคดีนี่ คดีแต่ละคดีเนี่ยมันเป็นคดีที่ <coughs> มีโอกาสได้ไปเที่ยวฮ่องกงฟู้ดทั้งนั้นนะ มันเกิดอะไรอ่ะมันเกิดความหยิ่งผยองพองขน หรือยังไง คดีลูกป่าเนี่ยคดีลูกป่ายิ่งหนัก แล้วก็ใช้ผู้รู้ทางกฎหมาย ใช้ผู้รู้ทางกฎหมาย คนเดิม คนเดิม พฤติกรรม เดิมๆ ใช้ผู้รู้ทางกฎหมายคนเดิมพฤติกรรมเดิมๆ ผู้รู้ทางกฎหมายเคย ทำคดี ราบคาบ ไป3 คดี เพียบ แทนที่จะไปหาผู้รู้ทางกฎหมายท่านอื่น ไม่ ยัง คือ ผมถามหน่อยสิว่า <coughs> ในยุทธจักรเนี่ย มันหมดแล้วหรือผู้รู้ทางกฎหมาย ไม่อายเขาเหรอ ถามตรงๆเลยสิว่าไม่อายพ่อผีหรือแม่นางเอกเหรอ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น ผู้รู้ทางกฎหมายท่านหนึ่งเคยว่าความคดีเรื่องที่ดิน เรื่องถมดิน เรื่องลุกป่า เรื่องไม้มะค่าแต้ เรื่องตัดต้นไม้ ตัดต้นกฐิน เรื่องอะไรนะเรื่องสร้างพญานาคนะ บทสรุปมันคืออะไร บทสรุปมันคือราบคาบเลยนะ ถ้าราบคาบขนาดนั้น ก็ต้องมองถึงศักยภาพสิ 3-4 เคส ราบคาบขนาดนั้นน่ะ เราต้องมองสิว่า ผู้รู้ทางกฎหมายมีความชำนาญการ ในหลักข้อกฎหมายนั้นๆหรือเปล่าทำไมถึงแบบ โอ้โห3 คดี เรียบร้อย แล้วที่สำคัญโทษใคร ที่สำคัญ <coughs> ก็คือโทษลูกความ โทษลูกความว่าโง่โทษลูกความว่า ไม่เตรียมข้อมูลไม่เตรียมหลักฐาน ตายและชีวิต โอ้พระเจ้า ที่สำคัญก็คือว่าในที่สำคัญก็คือหนักไปกว่านั้นก็คือว่า ดีแล้วไงคือไม่ให้ติดคุกก็ดีแล้วแต่ละคดีแต่ละคดีน่ะถ้าเกิดว่าโอ้ยบุญหัวแล้วกูไปทำให้มึงติดคุกอ้าวตายแล้วชีวิตพูดออกมาได้อย่างไร